Facebook เนี่ยมันต้องแข่งกันที่การทำเยอะนิดนึงมันไม่เหมือน TikTok นะเห็นบ่อยๆจนจำได้เพราะว่าเพจ Facebook เนี่ยมันเป็นเรื่องของการต้องดูบ่อยๆอันที่ทรงพลังมีอยู่2ตัวคือ Conte กับแชร์นี่แหละแต่ที่สุดเลยคือแชร์ถ้าคุณทำไม่สม่ำเสมอสปอนเซอร์ก็จะไม่ชอบแบรนด์ก็จะไม่ชอบเขาก็จะไม่อยากมาซื้อในเพจคุณนะฮะ Hi Hi ค่ะทุกคนค่ะอยู่กับน้องแอมแอมอีกแล้วนะคะสำหรับในส่วนของตอนนี้นะคะดิฉันเนี่ยจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังว่าเฮ้ยการทำเพจอะที่คนตามเป็นล้านอะเขาทำกันยังไงฉันเนี่ยนะมีธุรกิจที่ทำเพจนะแอมก็จริงๆเป็นเจ้าของหลายเพจนะคะแต่จะมีเพจที่พอบอกได้อยู่2ตัวนะตัวแรกเนี่ยแอมทำเพจหนังนะคะชื่อโกดังหนังทำมากี่ปีแล้ววะจำไม่ได้5 6 7 8 ปี7ปีมั้ง5 6ปีประมาณเนี้ยชื่อโกดังหนังนะคะตอนนี้คนตามประมาณ1,200,000 คนเน่เห็นไหมทำเพจหลักเป็นล้านนะคะดิฉันก็ทำมากับน้องชายนะคะแล้วก็เอามาทำให้มันเป็นธุรกิจต่อนะเดี๋ยวก็จะแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันทำจะมีคนตามเป็นล้านมันทำยังไงอะมันถึงจะมาถึงเป็นล้านได้แล้วมันสร้างรายได้ยังไงมันก็แชร์ฟังหมดเปลือกเลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเพจนะฮะอสังหาชื่อ Living Pop นะฮะ Living Pop ก็เป็นเพจที่เหมือนแบบเล่าเรื่องชีวิตคนเมืองอ่ะการอยู่อาศัยของคนเมืองก็จะมีลูกค้าเป็นแบบคอนโดลูกค้าเป็นอสังหาต่างๆอย่างเงี้ยนะคะคือจะเป็นเพจที่เล่าเรื่องวิถีชีวิตของคนเมืองว่าเขาอยู่ยังไงเขาอาศัยยังไงเขากินอะไรเขานอนยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนแบบเป็น living อ่ะเป็น living แต่เป็น living แบบ urban living แบบคนเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี2เพจนี้เขาตามมาสักแสนกว่าเหมือนกันนะฮะซึ่ง2เพจนี้ก็เป็นเพจที่ก็ทำรายได้ให้แอมค่อนข้างดีนะฮะทำรายได้ให้ค่อนข้างดีเนาะวันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังถึงแบบทำยังไงมันถึงจะมีเป็นล้านได้แล้วเป็นล้านเนี่ยมันสร้างรายได้ได้ยังไงมันต้องทำยังไงนะฮะแล้วตลาดเพจมันยังอยู่ได้ไหมการทำอยู่ใน Facebook นะคะฟังคลิปนี้กันเลยแต่ก่อนอื่นคุณแม่กด sub ให้ดิฉันก่อน sub จั๊วกดถูกใจกดหัวใจกดไลค์จั๊วหนึ่งนะคะดิฉันจะได้เล่าได้แบบมีแรงนะทุกคนโอเคไปฟังกันเลยค่ะเรื่องเป็นงี้แอมก็แบ่งมาเป็นหลากหลายข้อนะหลากหลายข้อประเด็นที่1ก่อนเลยนะฮะการที่คุณจะมีเพจแบบคนตามเป็นล้านได้มันก็อยู่ที่ Content นะเพราะว่า Facebook กับเพจแบบเรื่องของ Content ใช่ไหม ทีนี้ Content นะอย่างแอมทำโกดังหนังอย่างเงี้ยเวลาจะโพสต์นะวันหนึ่งก็ต้องโพสต์หลายโพสต์นะคะบางวัน3บางวัน4แล้วแต่วันเพราะว่าการทำเพจเนี่ยมันโพสต์น้อยไม่ได้เธอ Facebook เนี่ยมันต้องแข่งกันที่การทำเยอะนิดนึงมันไม่เหมือน TikTok นะ TikTok อาจจะทำน้อยๆได้นะฮะแต่ว่าโอ้โหเพจเนี่ยมันต้องสภาพกำลังมันต้องได้อะค่ะมันต้องปึ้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 งลงเยอะหน่อยเนาะเรื่องของ Content นะลงเยอะเป็นประการที่1ประการต่อมาก็คือ Content คุณต้องมีจุดเด่นเอกลักษณ์ถ้าคุณไปดูโพสต์ในโกดังหนังของแอมเนี่ยแอมก็จะมีการกำหนดเรื่องสีฟอนต์การวางเนี่ยแบบมีโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็คือเห็นบ่อยๆจนจำได้เพราะว่าเพจ Facebook มันเป็นเรื่องของการต้องดูบ่อยๆแล้วก็จำได้ว่ามาจากไหนคุณเคยเห็นไหมบางช่องเนี่ย คือทำ Content ออกมาคุณจำไม่ได้ว่ามาจากเพจไหนมันขาดเอกลักษณ์ของโพสต์อ่ะเธอก็ต้องสร้างเอกลักษณ์ของโพสต์ของเธอขึ้นมาให้คนมันจำได้เรื่องสีเรื่องไซส์ฟอนต์รูปแบบแพลตฟอร์มเนี่ยตรงพวกนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะที่จะทำให้คนจดจำแล้วก็อาจจะอยากแชร์อยากไลค์ Content ของเธอนะนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะประเด็นต่อมาเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ คือ Content เนี่ยมันจะต้องมี Content ที่ทำให้เกิดแชร์ การทำเพจอะต้องได้แชร์ เหมือนแอมทำการตลาดการเตลิดเนี่ยแอมทำมา 1 ปีตอนนี้คนตาม 30,000 แปลว่าถ้าแอมยังไปด้วยความเฉื่อยประมาณเนี้ยแอมจะใช้เวลา สัก 3 ปีเพื่อมี 100,000 follower ถูกไหมคะถ้าสมมติแอมใช้ความเฉื่อยแบบนี้ แต่ตอนเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยแอมลงการตลาดการเตลิดเนี่ยก็ลงแบบวันละโพสต์2วันโพสต์3วันโพสต์เลยนะบางทีตอนเนี้ยแอมลง 1 วันประมาณ 2-3 โพสต์ละคือลงเยอะขึ้นเพราะแอมอยากได้คนเข้ามาติดตามมากขึ้นแอมมีเป้าหมายแบบแอมจะต้องได้เพจแอมเนี่ยแบบเป็นแสน sub แสน follow เนี่ยภายในแบบสิ้นปีนี้เหมือนกันมันก็ มีโจทย์มีแผนเรื่องเนี้ยในใจแอมนะคะที่แอมก็จะต้องทำเรื่องเนี้ยให้ได้เนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ Content ที่เกิดแชร์มันก็จะไปต่อยากไงคือแชร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดใน Facebook มันจะมีคอมเมนต์มีแชร์ มีไลค์อย่างงี้ใช่ไหมคะอันที่ทรงพลังมีอยู่2ตัวคือคอมเมนต์กับแชร์นี่แหละแต่ที่สุดเลยคือแชร์เพราะว่าการกดแชร์ไป1ครั้งมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้คนอื่นๆมันเห็นต่อไปอีกใช่ไหมนั้น Content ของคุณก็ต้องล่อแชร์ได้แอมก็เลยจะมี Content ในช่วงแรกสุดของโกดังหนังเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาด้วยคำคมค่ะก็คือน้องชายแอมเนี่ยเขาชอบดูหนังแอมก็เป็นคนชอบดูหนังมากนะแอมชอบดูหนังสุดๆเลยสมัยก่อนนะบางอาทิตย์แอมดูหนัง3เรื่องอะตั้งแต่เราเรียนจบมาใหม่ๆอะดูหนัง3เรื่องอะเธอซึ่งต้องใช้เงินเรื่องหนึ่ง200 บาทอย่างเงี้ยดู3เรื่องเดือนหนึ่ง6อาทิตย์หนึ่ง600อย่างเงี้ยสัปดาห์หนึ่ง600อย่างเงี้ยมันแบบค่อนข้างเยอะนะคือแอมดูเยอะบางอาทิตย์3เรื่องบางอาทิตย์5เรื่องอย่างเงี้ยเป็นคนชอบดูหนังมากๆนะคะพอเรามีความชื่นชอบเรื่องนี้ค่อนข้างสูงเนาะ เราก็เลยต้องหา Content อะที่มันเป็น Content ที่แบบไม่ได้เป็น Content ที่เกิดวิวอย่างเดียวคนดูอย่างเดียวมันต้องแชร์ด้วยคำคมในยุคนั้นเนี่ยคือแอมก็มองว่าพอเราทำคำคมอะค่ะ คนมันจะรู้สึกว่าเรื่องมันตรงตัวเขาว่าเหมือนแอมไปดูหนังเศร้ามาอย่างเงี้ยเราก็มาทำคำคมแบบไม่ต้องเศร้าไป เดี๋ยวชีวิตของคุณก็ดีขึ้นเป็นบทพูดจากหนังเป็นคำคมเป็นสิ่งที่ทำได้จากหนังคนก็แชร์ไปเป็นหมื่นโพสที่พีคที่สุดของเพจก็แชร์เป็นแสนพอมันมีแชร์เยอะคนก็เลยกดไลค์เพจเราเยอะฉะนั้นคุณจำไว้เวลาคุณทำ Content แอมจะแยกให้เลยนะนี่เป็นสูตรนะคือ Content ที่ไม่เกิดแชร์แต่เกิด branding กับ Content ที่เกิดแชร์แต่ไม่จำเป็นต้องมี branding มากก็ได้หมายความว่าไง Content ที่จะได้แชร์น่ะนะคะบางทีมันอาจจะไม่ใช่รูปที่สวยงามมากมันจะมีความเข้าถึงอ่ะมันจะเข้าถึงแล้วเรื่องมันก็จะล่อตีนิดนึงอ่ะมันจะเป็นเรื่องแบบวาวๆล่อตีนิดนึงอันนี้ก็จะได้แชร์แต่ Content ที่มันไม่ generate แชร์เนี่ยมันก็คือแบบได้เรื่อง branding แต่ได้เรื่อง branding จะได้ลูกค้ามันก็จะมี Content อยู่แบบ2อย่างนี้นะฮะอันที่ได้เรื่อง branding มันก็อาจจะเรื่องไม่ได้น่าสนใจมากแบบกลางๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เพจแอมอยากเล่าอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่จะ generate แชร์มันต้องเป็นเรื่องที่เป็นกระแสสังคมช่วงนี้คนกำลังสนใจเรื่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่ก็คือเป็น area ของ Content นะเป็นข้อที่1ข้อใหญ่นะที่ถ้าคุณทำตามนี้ได้ทั้งหมดนะคะแอมก็เชื่อว่าเพจคุณมีสิทธิ์เติบโตนะแล้วคุณอาจจะคิดว่าโหปั้น Facebook อยู่นี่มันยากเธอฉันเพิ่งมาปั้นได้โกดังหนังเนี่ยอาจจะประมาณสัก7ปีได้ Living Pop เนี่ยประมาณสัก 4-5 ปีเองการตลาดการเตลิดก็ปีเดียวปีเดียวก็ 30,000 คน follow นะคะซึ่งแอมก็คิดว่าน่าจะมีสักแอมคิดว่า3ปีแอมน่าจะได้ประมาณสัก 300,000 follower ใน Facebook เนี่ยแอมก็เชื่อว่าแอมทำได้แน่นะคะแค่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะว่ากันไปค่ะประเด็นที่2นะคะคุณนาคือความสม่ำเสมอเธอต้องมีความสม่ำเสมอมากๆในการลงสม่ำเสมอของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันเช่น1วัน 5 ตัวก็เรียกว่าสม่ำเสมอในแบบของเธอ หรือวันละตัวก็เรียกว่าสม่ำเสมอในรูปแบบของเธอก็ได้ คือเธอแค่ต้องหา pattern ว่าสม่ำเสมอของเธอคือเท่าไหร่วันละ2วันละ7วันละ8วันละ9อันไหนก็แน่ที่เป็นสม่ำเสมอแอมก็จะสม่ำเสมอว่าโอเค ต้องมีคำคมกี่ตัว จะต้องมีรีวิวหนังกี่ตัวมีคำคมกี่ตัว รีวิวหนังกี่ตัว มีอัปเดตข่าวกี่ตัว มีลงรีวิวหนังใหม่กี่ตัว ก็ต้องอัพแบบสม่ำเสมอ พอสม่ำเสมอเสร็จปุ๊บมันจะดึงดูดสปอนเซอร์ แอมเนี่ยก็ร่วมงานกับคือค่ายหนังแอมร่วมงานหมด โรงหนังร่วมงานหมด SF Major เนี่ยพวกนี้ก็เป็นลูกค้าแอมหมดนะคะ และแอมก็ได้งานอื่นๆเพิ่มเติมจากคนที่เป็นแบรนด์ลูกค้าทั่วไปด้วย บางทีให้แอมมาเอาหนังมาลงในเพจ มาวิเคราะห์หนังเขาอย่างเงี้ยเขาทำหนังสั้นมาเสร็จก็ไปวิเคราะห์หนังเขาให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องพวกนี้เหมือนกัน แต่มันเกิดจากความสม่ำเสมอของเรา เพราะว่าถ้าคุณทำไม่สม่ำเสมอสปอนเซอร์ก็จะไม่ชอบแบรนด์ก็จะไม่ชอบเขาก็จะไม่อยากมาซื้อในเพจคุณนะฮะโกดังหนังเนี่ยมีลูกค้าประมาณสัก100เจ้าได้นะฮะ100เจ้านี้เป็น top brand ในไทยนะฮะแบบเอ่ยชื่อไปก็คือรู้จักหมดอะนะครับแบบเมเจอร์ SF ค่ายหนัง Netflix AIS True อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือก็เป็นลูกค้าแอมหมดนะฮะแอมก็ทำงานให้เขาได้ก็มีเป็นร้อยๆเจ้านะฮะตั้งแต่แอมเปิดมามันประมาณ 6-7 ปีเนี่ยก็คือเราทำตลอดเลยแต่ด้วยความสม่ำเสมอก็ทำให้ลูกค้าชอบเราแล้วก็อยากจะเข้ามาซื้อสปอนกับเราค่ะข้อที่3นะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือต้องเป็นคนแรกค่ะต้องเป็นคนแรกๆที่ทำเพจในเรื่องนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็คือ เหนื่อยหน่อยนะคะอย่างเรื่องการตลาดเนี่ยแอมที่แอมตัดสินใจทำการตลาดการเตลิดขึ้นมาเพราะว่าเรื่องการตลาดทุกคนมันทำไปหมดแล้วเธอไปหาเพจการตลาดมีให้เธอดูเป็น10เป็นร้อยเธอไม่จำเป็นต้องมาดูเพจฉันก็ได้แต่แอมเล็งเห็นแล้วว่า แอมอยากเป็นคนแรกกับเรื่องของการทำการตลาดที่เป็นสไตล์กระเทยเล่าแบบเมามอยอะคุณแม่แบบว่าเอ้ยไม่ซีเรียสนะคะซึ่งมันไม่มีจริงๆเธอไปดูสิคนสอนการตลาดนะไม่มีใครมาใส่ชุดปักเลื่อมอย่างฉันหรอกเขาภูมิฐานเขาใส่ส่งใส่สูทนู่นนี่ฉันก็ใส่สูทแต่ฉันใส่ขนนกลงไปด้วยคือฉันต้องเป็นคนแรกๆที่ทำฉะนั้นก็จงหาจุดเด่นในตัวคุณที่มันแตกต่างจากคนอื่นอะนึกออกปะจากคนอื่นที่อาจจะแบบว่าเพจกินมีเยอะมากแต่กินของคุณยังไงอะกินของคุณละเอียดกว่าหรอกินของคุณไวกว่าหรอคุณก็ต้องเลือกดูนะครับคุณสามารถทำได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นคนแรกๆก็จะทำให้ไปง่ายแอมบอกเลยว่าโกดังหนังแอมมีคนตามเป็นล้านได้เพราะแอมเป็นคนแรกๆฉันเก่งส่วนหนึ่งฉันขยันส่วนหนึ่งสม่ำเสมอส่วนหนึ่งแต่ฉันเป็นคนแรกๆที่ทำเพจหนังยุคนั้นมันยังมีไม่เยอะเลยฉันเป็นคนแรกที่ทำพอฉันเป็นคนแรกที่ทำปุ๊บฉันทำปุ๊บฉันปึ้งเลยฉันไปได้เลยนี่ก็เป็นคนแรกๆนะคะข้อต่อมาเป็นที่4นะครับต้องรับงานให้เป็นทุกคนเธอต้องรับงานให้เป็นคนเปิดเพจส่วนมากเลยนะฉันบอกเลยคนฉันเป็นเอเจนซี่ไงฉันเป็นเอเจนซี่งานตลาดพอแอมเป็นเอเจนซี่ว่าหน้าที่แอมคือคนทักไปจ้างงานคนอื่น หน้าที่แอมคือทักไปหาเพจคุณแล้วก็คิด rate ยังไงจ้างยังไงปรากฏว่าเธอเชื่อฉันไหมฉันพูดจริงๆนะ7 ใน 10ของเพจต่างๆรับงานไม่เก่งรับงานไม่เป็นคุยงานไม่รู้เรื่องบ้างเครดิตเธอไม่มีบ้างตอบช้าบ้างเร็วบ้างทักไป4วันยังไม่ตอบเลยอย่างเงี้ยก็ตัดโอกาสในการได้งานของคุณไปคุณต้องรับงานให้เป็นนะคะรับงานให้เก่ง Content ในช่องคุณก็ต้องมี Content ที่เกิดมาเพื่อรับงานแอมก็มี Content ในช่องที่เกิดมาเพื่อแบบสปอนสามารถเข้าได้เลยโดยเฉพาะคุณสามารถมาเลือกได้ว่าคุณจะเข้าตรงไหนซื้อตรงไหนยังไงนะคะแอมรับงานเป็นด้วยแอมก็มีการคุยนะคะซึ่งพอรับงานเป็นแอมทำ CRM ด้วยทำ CRM ก็คือแอมก็จะทักหาลูกค้าเก่าๆเมาท์มอยกับลูกค้าเก่าๆลูกค้าคนนี้เคยซื้องานเราเพราะว่าลูกค้านะเขาคนเดิมๆซื้อเราอะเอเจนซี่เดิมๆที่ทักมามันก็เมาก็มีอยู่แค่นั้นแหละคุณก็ต้องรับงานให้เก่งทำ CRM ให้เป็นรู้จักจะพูดคุยรู้จักจะไปหาลูกค้าส่งของให้เขาก็ต้องทำรับงานให้เป็นอีกคุณก็ต้องเวลารับงานก็ต้องคุย รับบีฟบางคนนะคือแอมทักไปเสร็จแล้วคือเพจเนี้ยลูกค้าอยากได้มาก สมมติว่าลูกค้าแอมคือ AIS ลูกค้า AIS เนี่ยอยากซื้อเพจนี้เขาก็บอกคุณแอมไปซื้อเพจนี้ให้หน่อยแอมก็เป็นเอเจนซี่เป็นตัวกลางแอมทักไปซื้อเสร็จแอมซื้อเสร็จครั้งเดียวนะรอบหน้าแอมบอก AIS เลยว่าพี่อย่าจ้างเลยเพจเนี้ยรับงานไม่เป็นรับงานไม่เป็นคืออะไรสมมติว่าแบบงานต้องลงพรุ่งนี้9โมงเช้าอะบางทีตี 2อะยังไม่ตอบเลยหายไปเลยทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าก็ลุ้นว่า9โมงจะมีงานลงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนที่รับงานไม่เป็นพวกนี้อยู่เหมือนกันนะคะข้อสุดท้ายค่ะในการทำให้ถึงแบบล้านฟอลได้นะคะก็ต้องมีทีมงานที่ดีนะฮะการตลาดการเตลิดก็มีทีมงานประมาณสัก4คนได้ 4-5 คนได้ที่ทำนะฮะโกดังหนังมีทีมงานประมาณ 3-4 คนนะฮะ Living Pop มีทีมงานประมาณ2ประมาณ 3 คนได้ คือแต่ละที่แต่ละส่วนก็จำเป็นต้องมีทีมงานที่ดี ถ้าคุณมีทีมงานที่ดีคุณจะไปต่อสบายมากค่ะ ทีมงานที่ดีอ่ะคุณมีทีมคิด Content ดีไหมคุณมีทีม AE ไหม Account Executive ทีม Project Manager อย่างเงี้ยที่คอยคุยงานกับลูกค้ามีเปล่ากูต้องไปดูด้วยนะคะการทำเพจให้เลิศคือต้องตอบไวพูดคุยดีรับงานลูกค้าได้มีทีมส่งอีเมล invoice โอ้ยมันเยอะเพราะตัวแอมเองก็ทำคนเดียวไม่ไหวหน้าที่แอมก็คืออ่ะแกมีหนังรอบสื่อฉันไปดูมาแล้วฉันก็มาเขียน หน้าที่แอมก็คือไปถ่ายรูปร่วมกับสื่อ หน้าที่ฉันก็คือขายงานลูกค้าไงคือหน้าที่แอมแต่ว่าหน้าที่ในการเขียน Content ตอนนี้ก็มีทีม Content ที่ผลิต Content ออกมาเขาก็นั่งทำ Content ก็หน้าดำคร่ำเครียดทั้งวันทั้งคืนเงี้ยทีมงานก็สลักสำคัญจ้ะถ้าเธอไม่มีทีมงานที่ดีนะเพจเธอก็จะโตได้ลำบากมากแล้วก็แต่มันมีบางคนนะเขาไม่ได้มีทีมงานเยอะอย่างบางเพจแบบคนตามสัก3ล้านได้นะฮะก็สนิทด้วยบางเพจนะฮะหาเงินได้เดือนหนึ่งสักแบบ5-6แสนเลยนะ เขาทำคนเดียว แต่มันเป็นพรสวรรค์เขา มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เขาทำคนเดียว คนเดียวเลยเขาบอกว่าโอ้ยรับงานเดียวงานนี้คนเดียวแบบไม่แบ่งเงินใครจะบอกอู้ตายแล้วหล่อนเก่งเกินนะหล่อนเก๋เกินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แอมมันเป็นคนชอบทีมงานเพราะว่าแอมรู้สึกว่าสิ่งที่แอมทำมันต้องสเกลได้ มันต้องโตอีกโตอีกโตอีกได้ แต่อย่างบางทีถ้าคุณติดที่หนึ่งคนน่ะคุณอยากทำมากกว่านี้โอ้พี่ก็ทำไม่ไหวแล้วแอมพี่ทำไหวประมาณนี้แหละลูกค้าพี่รับได้เดือนหนึ่งไม่เกิน5อะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณทำต่อไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณมีทีมงานที่ดีก็อาจจะไปได้ไกลขึ้นเนี่ย เป็นไงครับทุกคนการทำเพจ แบบ1ล้านผู้ติดตามเนี่ยก็ไม่ยากไม่ง่ายนะแอมบอกจริงๆไม่ยากไม่ง่ายนะครับแอมก็พยายามทำเรื่อยๆมันก็ค่อยๆโตมาเออโอเคแสนหนึ่งละ500,000 700,000แล้วจนตอนนี้ก็1.2 ล้านแล้วก็ยังคงทำไม่หยุดนะฮะก็เป็น top top เพจหนังแหละที่เวลาคนจะซื้อสปอนเซอร์ก็จะทักมาคอมเมนต์บอกแอมหน่อยสิมีใครติดตามเพจโกดังหนังอยู่บ้างไหมหรือรู้จักเพจ Living Pop อยู่บ้างไหมนะคะก็เป็น 2 เพจในเครือของแอมนะฮะที่แอมทำออกมา ก็ไม่ได้มาพูดให้ทุกคนฟังภายใต้ว่าไม่มีผลงานนะมีผลงานมาแล้วเคยทำมาแล้วก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังได้นะคะโอเค มาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกด subscribe หน่อยนะ ช่วยกดไลค์หัวใจแชร์จะอะไรก็ได้ ส่งมาให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบจะฮิวใจดิฉันมากๆเลยดิฉันก็อยากได้ follower มากนะคะ ตอนนี้มันเป็นยุคของตัวเลขอะฉันก็พูดตามตรงเลยว่าถ้าฉันมี 500,000 ฟอลมีล้านฟอลล้าน sub อย่างเงี้ยฉันก็เอาไปทำมาหากินต่อได้ ฉันก็อยากจะเดินทางมาถึงจุดนั้นนะคะ ทุกคนก็ถ้ารู้สึกว่า Content แบบนี้มีประโยชน์นะก็ติดตามกันไว้ค่ะ มันจะได้เด้งๆดึงๆขึ้นมาเวลาอัพคลิปใหม่โอเคนะทุกคนไว้เจอกันนะคะกับคลิปต่อไปอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้แอมพูดเรื่องอะไรนะก็คอมเมนต์มาบอกนะฮะจะพยายามทำคลิปแบบนี้มันเล่าให้ทุกคนฟังค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ